แต่ว่าที่คนอเมริกันและคนทั้งโลกติดตามเมื่อวานนี้ก็คือคำให้การของน้องชายของจอร์จฟลอยด์ครับ ที่ไปที่กรรมาธิการยุติธรรมที่คองเกรสของอเมริกา ชื่อพิโลนิส ฟิโลนิส อายุ สี่สิบสอง เป็นน้องชายของจอร์จฟลอยด์ผู้เสียชีวิตอายุ สี่สิบเก้า จะเห็นภาพนี้นะครับว่าเขาไปที่นั่นเนี่ยใส่หน้ากากแต่มีรูปของจอร์จฟลอยด์ติดอยู่และมีคำว่า I can't breathe ผมหายใจไม่ออก คำให้การของน้องชายคนนี้มีอารมณ์ มีความรู้สึกและมีเสียงเรียกร้องให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง ก็บอกว่าพี่ชายคนนี้เป็นสุภาพบุรุษ ถึงแม้ตอนที่ถูกนายตำรวจใช้เข่ากดเข้าไปที่ต้นคอและหายใจไม่ออกเนี่ยยังเรียกตำรวจว่าเซอร์เลยยังเรียกว่าผู้กองผู้พันเลย แล้วบอกว่าขอโทษ ช่วยให้ผมลุกขึ้นมาเพราะผมหายใจไม่ออก เป็นการยืนยันจากน้องชายครับว่า ผู้พี่คนนี้นั้นไม่ใช่คนก้าวร้าว ไม่ใช่คนที่จะลุกขึ้นมาขัดขืนตำรวจแต่เป็นคนที่ดูแลน้องครอบครัวและเป็นคนที่เคารพในกฎหมายบ้านเมือง มีประโยคนึงครับที่น้องชายพูดบอกว่าชีวิตของคนดำนั้นมีค่าเพียง ยี่สิบ เหรียญเท่านั้นหรือ คำนี้ครับหลายคนตั้งคำถามว่าแปลว่าอะไร ยี่สิบ เหรียญนั้นความหมายคือตอนที่จอร์จฟลอยด์เดินเข้าไปที่ร้านขายอาหารเล็กๆข้างถนนวันนั้นวันเกิดเหตุ และควักเอาธนบัตร ยี่สิบ เหรียญมาจะซื้ออาหาร พนักงานที่นั่นเอามาดูแล้วก็สงสัยว่าเป็นแบงค์ปลอม จึงโทรศัพท์เรียกตำรวจมา และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อตำรวจมาถึงก็จึงมีการจับกุม จับกุมและมีการใช้กุญแจมือไขว้หลัง ผลักให้นอนคว่ำอยู่กับพื้น และนั่นแหละเมื่อเดเร็ก โชวิน ตำรวจผิวขาวคนนั้นใช้เข่ากดทับยาวถึง แปด นาที สี่สิบหก วินาที ทำให้จอร์จ ฟลอยด์เสียชีวิต คำว่า ยี่สิบ เหรียญคือธนบัตรใบนั้นแหละครับ ที่เป็นจุดที่ก่อเหตุขึ้นมา ดังนั้นที่น้องชายมาให้การต้องการจะเน้นว่าทำไมชีวิตของคนคนหนึ่ง โดยเฉพาะถ้าเป็นผิวดำแล้วก็มีค่าแค่ ยี่สิบ ดอลลาร์เท่านั้นหรือ เสียงเรียกร้องในคำให้การนั้นบอกว่าขอให้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงเสียทีเถอะ ชีวิตพี่ชายผมจะได้ไม่เสียเปล่า จะได้อย่างน้อยที่สุดทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีสำหรับสังคมอเมริกัน แต่ละคำพูดแต่ละประโยคของน้องชายคนนี้มีความหมาย และสสที่นั่งฟังอยู่นั้นก็นิ่งไปยาวนานพอสมควร เพราะว่าทุกประโยคที่พูดออกมานั้นมีความหมายเป็นความจริง สะท้อนถึงสังคมที่ไม่เป็นธรรมของอเมริกายาวนาน ยิ่งเมื่อมองออกไปหน้าต่างของที่ประชุมของรัฐสภาหรือ Capitol Hill นั้น ก็ยิ่งเห็นว่าการชุมนุมการต่อต้านของคนอเมริกันยังดำเนินไปเป็นสัปดาห์เข้าสัปดาห์ที่สาม แล้วก็ยังมองไม่เห็นครับว่าจะมีความพยายามอย่างไรหรือไม่ที่จะแก้ไขกระบวนการยุติธรรมกฎหมายและการโยกงบประมาณที่ให้กับตำรวจทั่วประเทศนั้นมาใช้ในกิจกรรมที่จะป้องกันเหตุการณ์เช่นนี้ เช่นไปช่วยโครงการเยาวชน เช่นไปทำให้โครงการที่เกี่ยวกับสังคมนั้นดีขึ้น เพื่อป้องกันเหตุที่นำไปสู่การที่ตำรวจติดอาวุธจะมีอำนาจอย่างที่เป็นอยู่ขณะนี้ ฉะนั้นหลายๆรัฐเนี่ยก็เสนอว่าจะต้องมีการหนึ่งยุบกรมตำรวจ เพราะว่าตำรวจในอเมริกานั้นอยู่ใต้รัฐไม่ได้อยู่ใต้รัฐบาลกลาง รัฐบาลกลางนั้นดูแล เอฟ บี ไอ เท่านั้น แต่ไม่ได้ดูเรื่องตำรวจสำหรับแต่ละรัฐ ดังนั้นแต่ละรัฐจึงมีอำนาจหน้าที่ในการปรับปรุงแก้ไขถ้าจะทำโยกงบประมาณ ยุบหรือว่าทำให้ตำรวจเล็กลง ปรับบทบาทหน้าที่และอำนาจของตำรวจ แต่ละรัฐอาจจะเปลี่ยนไปแล้วแต่ความเหมาะสมของแต่ละรัฐ เช่นในกรณีของเมืองมินนิโซตา มินนิอาโปลิส ที่รัฐมินนิโซตานั้นก็มีการลงคะแนนในสภาท้องถิ่นแล้วครับว่าจะมีการยุบกรมตำรวจ เพื่อนำไปสู่ความเปลี่ยนแปลงที่ถาวรกว่านี้ ลองไปฟังดูนะครับว่าคำให้การจังหวะวิธีการพูดของฟิโลนิสน้องชายของจอร์จฟลอยด์ที่กรรมาธิการความยุติธรรมวันนั้นเป็นอย่างไรบ้าง
Thank you for the invitation here today to talk about my big brother, George.
พี่ชาย ผมจอร์จ
The world knows him as George, but I called him Perry.
อืม
We laid him to rest.
เมื่อวานนี้เราฝัง เขา
It was the hardest thing I ever had to do.
มันเป็นสิ่งที่ยากที่สุดใน ชีวิต
I'm the big brother now,
ผมเป็นผมเป็นพี่ใหญ่แล้วตอนนี้ใน บ้าน
so it's my job to comfort my brothers and my sisters,
ผมจะต้องดูแล
Perry's kids,
น้องและน้องชายและน้องสาว
and everyone who loved him. And that's a lot of people. I have to be the strong one now
ผมตอนนี้ต้องเป็นคนแข็งแกร่ง
because
แล้ว
George is gone.
เพราะว่าจอร์จไม่อยู่แล้ว
And me being the big brother now is why I'm here today,
ที่ผมมาวันนี้ก็เพราะผมกลายเป็นพี่ใหญ่
to do what Harry always would have done, would have done, to take care of the family and others.
ต้องดูแลครอบครัวและคนอื่น
I couldn't take care of George that day he was killed,
ๆผมวันนั้นผมไม่สามารถดูแลพี่ชายผมได้วันที่เขา
but maybe by speaking with you today, I can make sure that his death will not be in vain.
ถูกฆ่า และนั่น คือเหตุผลที่ผมมาที่นี่ วันนี้ แต่ว่าผมเชื่อว่า ความตาย
To make sure that he is more than another face on a t-shirt, more than another name on a list that won't stop growing.
ของพี่ ชายผมจะไม่ สูญเปล่า ไม่ใช่เพียงแค่ ชื่อที่อยู่บนเสื้อ ไม่ใช่แค่เป็น
George always made sacrifices for our family, and he made sacrifices for complete strangers.
รายชื่อของคนเสียชีวิตอีกคนหนึ่งเท่านั้น พี่ชายผมคนนี้เป็นคนเสียสละ เพื่อครอบครัว
He gave the little that he had to help others.
เขามีน้อยแต่ เขาก็ ให้ทุกอย่างเพื่อช่วยคนอื่น
He was our gentle giant.
เขา เนี่ยเป็น
I was reminded of that when I watched the video of his murder.
ยักษ์แห่ง มนุษยธรรม
He called all the officers sir. He was mild-mannered.
เขาเรียกตำรวจว่าเซอร์อยู่ ขณะที่ถูก
He didn't fight back.
เหยียบถูกกดที่คอ ยังเรียกเซอร์อยู่
He listened to all the officers. The man who took his life,
คนที่ฆ่าเขา
who suffocated him for eight minutes and forty-six seconds,
คนที่ทำให้เขาหายใจไม่ ออก แปดนาทีสี่ สิบหกวินาที
he still called them sir as he begged for his life.
ขณะ ถูกกดดัน ขนาดนั้นก็ยังเรียกเซอร์ เรียกตำรวจว่าเซอร์ อยู่
I can't tell you the kind of pain you feel when you watch something like that.
คุณดูคลิปวิดีโอแล้วคุณ
When you watch your big brother,
จะ ปวดร้าวขนาดไหน
who you looked up to your whole entire life, die,
นั่นเขาเป็นพี่ชาย ที่
die begging for his mom,
ผมเป็นน้องที่
I'm tired. I'm tired of pain.
พึ่งพา
Pain you feel when you watch something like that.
ให้ความ เคารพกับพี่ชายคนนี้ตลอด และ
When you watch your big brother,
และพี่ชายเขายัง เรียก แม่แม่
who you looked up to for your whole life, die, die begging for his mom. I'm here to ask you to make it stop.
ผมมาที่นี่เพื่อขอให้ท่านหยุด
Stop the pain.
เสีย
Stop us from being tired.
หยุด ความเจ็บปวดนี้
George called for help and he was ignored.
เสีย
Please listen to the call I'm making to you now,
กรุณา ฟังผม
to the cause of our family and the cause ringing out the streets across the world.
เรียกร้องจาก ครอบครัวผม เรียกร้อง จากคน
People of all backgrounds,
ที่ มี
genders, and races have come together to demand change.
ปัญหา สังคม
Honor them, honor George,
จงให้เกียรติพี่ชายผมที่ เสียชีวิตด้วยการเปลี่ยนแปลง
and make the necessary changes
ที่จำเป็น
that make law enforcement the solution
ทำให้การบังคับใช้กฎหมายนั้นมีประสิทธิภาพจริงๆ
and not the problem. Hold them accountable when they do something wrong.
Teach them what it means to treat people with empathy and respect.
สอนตำรวจให้รู้จักความเห็นอกเห็นใจ คนอื่น
Teach them what necessary force is. Teach them that deadly force should be used rarely and only when life is at risk.
สอน พวกเขาว่าไอ้คำว่ากำลังที่ จำเป็นนั้น มือคือขนาดไหนอย่างไร
George wasn't hurting anyone that day. He didn't deserve to die over twenty dollars.
เขาไม่ ไม่ควรจะตายด้วย
I'm asking you,
เรื่องของเงินยี่สิบเหรียญเท่านั้น
is that what a, is that what a black man is worth?
ว่านั่นเป็นค่าของชีวิตคนผิวดำ
twenty dollars?
เหรอนั่นคือ
This is twenty twenty.
ราคายี่สิบเหรียญเท่านั้นเห รอชีวิตของคนผิวดำคน
Enough is enough.
หนึ่ง
The people marching in the streets are telling you enough is enough. By the leaders that in our country, the world needs the right thing.
โลก ทั้งโลกต้องการความถูก
The people elected you to speak for them, to make positive change.
ต้อง ต้องมีการ เปลี่ยนแปลงทางด้านบวกทางด้านสร้างสรรค์
George's name means something. You have the opportunity here
ท่านท่านทั้งหลายแหละ ขณะนี้มีโอกาสแล้ว
today to make your names mean something too.
ที่จะต้องทำให้มันเกิดขึ้น
If his death ends up changing the world
ถ้าความตายของพี่ชายผมทำให้เปลี่ยนแปลงในโลกได้
for the better, and I think it will,
และผมเชื่อว่าจะเกิดขึ้น
then he died as he lived.
เขาก็จะตายแบบที่ เขาใช้ชีวิต
It is on you to make sure
ตอนมีชีวิตอยู่ก็คือ
his death is not in vain.
ต้องการช่วยเหลือ คนอื่น
I didn't get the chance to say goodbye to Perry
ผมไม่มีโอกาสได้กล่าวอำลาพี่ชายผม
while he was here. I was robbed of that.
ตอนนี้ก็เสียงสะอื้นนะครับ น้องชายปฏิบัติการ
But I, but I know he's looking down at us now.
ผมรู้ว่าพี่ชายผมมองจาก ข้างบน
Perry, look up at what you did, big brother.
Big Brother เรียก พี่
You changed the world. Thank you for everything,
พี่ใหญ่ ผมกำลัง คุยบอก
for taking care of us when on earth, for taking care of us now.
พี่ใหญ่
I hope you found mama and you can rest in peace with power.
พี่ใหญ่ พี่
Thank you.
ไปคงเจอคุณแม่บนสวรรค์แล้วล่ะ นี่ครับ คือคำให้การสั้นแต่มีความหมายและเป็นเสียงเรียกร้องของคนที่ไม่มีโอกาส เป็นครอบครัวชนชั้นทำงานครับ แต่การเสียชีวิตของจอร์จฟลอยด์นั้น เชื่อว่าจะนำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงที่จะมีประโยชน์ต่อไม่ใช่เพียงอเมริกาแล้วล่ะครับ ทั้งโลกเนี่ยลุกขึ้นมาต่อต้านเดินขบวนชุมนุมเพื่อเรียกร้องความเปลี่ยนแปลงอย่างจริงจัง